ว้าย
ไหนเด้
มาแต่ไสได้นี่ คือเป็นตาตายเลยฮะ
มาแต่ป่าแต่โคกพู้นแหล้ว
อ้าว ไปเฮ็ดอีหยัง
ไปหาหน่อไม้กับหาเห็ด
ว้าย ได้เยอะบ่ล่ะบาดนี้
บ่ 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 แล่นหนีเกือบตาย
เอ้า แล่นหนีหยังเนาะนี่ ฮะ
หน่อไม้ไร่
มาแต่ไสได้เนี่ย ฮะ
โอ้ย มาแต่ตลาด
ไปตลาด ได้หยังกินล่ะ
ได้ก๋วยเตี๋ยวมาถุงเดียวนี่
เอา
ในกระเป๋านี่
โอ้ย ไปฮอดตลาด อันไปกินซักก๋วยเตี๋ยวนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เงิน 100 จะสิเอาอีหยัง เดี๋ยวนี้นะ
มันก็หลายแนวตัว คือบ่ซื้อมาได้หลายแน่
มันบ่ได้หยังแล้ว ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็เกือบเบิดแล้วแหม
เอา แม่นซั่นบ่
แม่น
โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวยังคือสิแพงเถอะวะ
โอ้ย เงิน 100 จะเอาอีหยังมากมาย
แม่นน่ะแล้วเนาะ
คือพอสมัยตะกี้นะ
เออ
เงิน 100 นี่ ได้ตั้งหลายอย่างไปนะ
แม่นน่ะแล้ว แต่ข้าวเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่น น้ำปูน้ำปลา ผงชูรสชูรส
เออ
ได้ปลากิ๊กกัวแห้ง ได้ฮอดข้าวสารพุ้นน่ะ
แม่นน่ะแล้ว
แม่นบ่ซั่นน่ะ
เออ ว่าซุมื้อนี้เงิน 100 บ่ได้อิหยังบ่
บ่ บ่ได้หยัง
เออ
อีกอย่างหนึ่ง ทั้งกล้องวงจรปิดก็หลายคือสิตายนี่
กล้องวงจรปิดก็หลายคือสิตายนี่
เออ
โอ้ย ไปไสเหรอเฮ้ย
ว้าย เฮาสิเอาติ๊บเอาข้าวไปส่งผัวมือสองเฮาหมอ
พายกระติบข้าวไปส่งผัวมือสอง
แม่นแหละเว้ย สงสัยหิวข้าวมันถ่าอยู่พุ้นหมอ
หลายปานนั้นพุ้นบ่หมอ บางแน่มีแต่กระติบใหญ่ๆ อะ
ก็หลายตัวเว้ย จังมันสิคบกันกิน
อุ้ย โตคือเลี้ยงไว้หลายแท้
เอ้า เลี้ยงไว้หลายมันก็บ่อันนี้เด้อเว้ย
โตคือบ่ส่ง
บ่ส่ง เฮาทดลองยังบ่ทันหมดทุกคนอยู่
บ่ทันผ่านอยู่
ยังบ่ทันผ่านอยู่เว้ยหมอ
อุ้ย มันสิคืออยู่บ่ละหมอ
ก็คือละเนาะ เป็นหยังสิบ่คือ
อุ้ย จนได้พายไปเทื่อละสามติ๊บสี่ติ๊บ ส่งข้าวส่งน้ำหลายปานนี่บ่ไหวเด้อเฮ้ยหมอ เบิ่งแน่กระติบมีแต่กระติบใหญ่ๆ
โอ้ย เฮาไหวอยู่แล้ว โตคือว่าโตบ่ไหว โตบ่ได้ไปนำเฮา เฮาไหวอยู่แล้ว
อุ้ย เพื่อสิได้ส่ง บ่แม่นสิได้ขายนาพุ้นบ่ เลี้ยงผัวมือสองพี่น้อง